สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งรถแห่หน่อยนะครับ รถแห่เคนจิ นะครับมินิซาวออนทัวร์นะครับผม ของอาจารย์จงรักชินจังนะครับ เป็นยังไงไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับส.ย.ซาวด์ในพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
รถแห่มาแต่บ้านใดครับอาจารย์
โอ้อันบ้านควงน้อยใกล้ๆนี่แหละครับ
โคน้อยใกล้ๆนี่บ่โอ้ครับ
ครับผมใกล้แล้วครับผม
ฉันมีการมีงานเนี่ยติดต่อจังไดเนาะอาจารย์นี่
โอ้ติดต่อศูนย์นี่ครับตามเบอร์ข้างๆกัน
เบอร์โทรทางข้างนี่เนาะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ นี่ครับ
896197341นี่แหละครับ
พูดน่ะเบอร์โทร
น้อยๆซ้ำรถนะครับ
ตำรวจ คนก็น้อยแต่ว่าน่ารักเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้แมนครับแมนครับ
โอ้นี่ครับ
ไปมากครับ
อาจารย์จงรักชินจังครับผม
ครับผม
รถแห่ยิ่งใหญ่อลังการอยู่ครับผมนี่
ผู้ใดเนาะนี่ครับผม
จักผมก็จำผมมาได้คือกัน <laughs> สอยยอเศร้าครับอาจารย์
เด้อสาวเสือดำเด้อ เอาไหมเอาไหมตั้งท่าดีๆเดินนางเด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  สีคักคักสีคักคักสีคักคักสีคนคักคัก เด้าจังเด็กกับบ่หลุดเด้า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 จังเด็กกับบ่หลุดเด้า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 จังเด็กกับบ่หลุดเด้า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 
โอ้โห ถ้าเราดีขนาดนี้ พรุ่งนี้สงสัยเครื่องจะรวนนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้าดีจังสี่
จังไหน
ก็เป็นเมียมือเบียดสลา
โอ้ย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าสิพาไปไสนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามได้เด้อครับ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ส.ย.ซาวด์นะครับ ขอบคุณและก็สวัส